คุณเคยสงสัยไหมครับว่าคนหมดรักกันแล้วเนี่ยทำไมถึงไม่ยอมบอกเลิกกันไปถ้าไม่รักแล้วก็บอกเลิกกันไปสิถูกไหมทำไมยังคงฝืนคบอยู่ต่อคบแล้วมันมีอะไรดีขึ้นไอเราเนี่ยที่ยังรักเขาอยู่เนี่ยก็รักอยากคบต่อแต่ลึกๆในใจเราอาจจะรู้นะว่าเขาไม่รักเราแล้วอะแต่ทำไมไม่ยอมบอกเลิกวะคุณสงสัยไหมว่ามันเป็นเพราะอะไรวันนี้ครับผมจะมาบอกครับว่าเหตุผลที่คนหมดรักแต่ไม่ยอมเลิกเนี่ยมีเหตุผลอะไรบ้างเพื่อที่คุณจะได้รู้แล้วก็รับมือได้ถูกวิธีครับเหตุผลที่คนหมดรักแล้วไม่ยอมบอกเลิกข้อที่1ครับคือเขาคบคุณไว้เผื่อเลือกครับคบไว้เผื่อเลือกคือตอนนี้ยังไม่มีใครที่ถูกใจสักเท่าไหร่มีคุณมันก็โอเคอยู่ได้เพราะอยู่คนเดียวก็กลัวเหงากลัวอยู่คนเดียวแล้วจะไปไหนไม่รอดก็เลยคบคุณไว้ก่อนนะจนกว่าเจอคนใหม่หรือว่าจนกว่าจะคิดว่าอยู่คนเดียวแล้วรอดละถึงจะไปคุณต้องไปดูครับว่าคนของคุณเนี่ยเขามีอาการแบบนี้อยู่หรือเปล่าถ้าหากว่าเขาไม่รักคุณแล้วแต่เขายังไม่เลิกกับคุณและข้อที่2ครับก็คือเขาเสียดายครับเสียดายที่นี้ครับเสียดายหลายอย่างเลยฮะไม่ว่าจะเป็นเสียดายที่คุณก็เป็นคนดีแต่เขาไม่รักคุณหรืออาจจะเป็นที่ว่าคุณเป็นคนสวยคุณเป็นคนหล่อคุณเป็นคนรวยคุณยังทำงานบ้านให้เขาคุณยังหาเงินให้เขาใช้คุณยังคอยพาเขาไปกินอาหารดีๆคุณเชื่อไหมว่าเหตุผลเล็กๆบางอย่างก็ทำให้คนบางคนเสียดายได้เหมือนกันนะเคยมีบางคนครับที่เสียดายที่ต้องทิ้งอีกคนหนึ่งไปเพราะว่าคนคนนี้เขาคอยเลี้ยงข้าวเราก็เลยไม่อยากทิ้งไปแต่ก็ไม่รักนะแต่ก็ไม่อยากทิ้งไปเพราะเสียดายบางสิ่งบางอย่างคุณต้องลองไปดูครับว่าคนของคุณเนี่ยเขากำลังเสียดายคุณในบางจุดอยู่หรือเปล่าและถ้าหากว่าคุณไม่มีจุดเนี้ยเขาจะไปจากคุณไหมคุณต้องลองทดสอบดูครับเพื่อให้คุณเนี่ยไม่ต้องเสียผลประโยชน์ไปให้กับคนที่ไม่จำเป็นอีกและข้อที่3ครับก็คือพันธะครับคนบางคนเนี่ยอยากเลิกกับแฟนมากแต่ติดพันธะพันธะคือมีลูกด้วยกันอย่างเงี้ยหรือว่าทำธุรกิจร่วมกันเลิกกันไม่ได้ถ้าเลิกกันแล้วปัญหาทางกฎหมายใหญ่โตหรืออาจจะซื้อบ้านด้วยกันไว้แล้วคุยกันไม่ลงตัวมันเลยกลายเป็นว่าติดพันธะและไปไหนไม่ได้ทั้งที่ก็ไม่รักแล้วนะแต่ถ้าเกิดต้องเสียคุณไปอ่ะหมายความว่าต้องเสียพันธะเหล่านี้ไปด้วยงั้นเขาเลยไม่ยอมที่จะเสียพันธะนี้เขาเลยยอมอยู่คุณทั้งที่เขาก็ไม่รักคุณและข้อที่4ครับก็คือความผูกพันครับบางคนครับคบกันมานานครับแล้วก็รู้สึกว่าเสียดายเวลาที่มันผ่านไปความผูกพันความทรงจำภาพจำดีๆที่เคยสร้างร่วมกันมามันเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ณเวลานี้เขาไม่รักคุณแล้วทุกอย่างที่ผ่านมามันเป็นแค่ความทรงจำดีๆแต่คนที่เขาไม่รักคุณเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันน่าเสียดายที่ต้องทิ้งคนนี้ไปเขาก็เลยอยากจะลองยื้อไว้ก่อนเผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้นแต่บางทีมันก็อาจจะไม่ได้มีหรือบางทีคุณก็พยายามทำให้มันดีขึ้นแล้วแต่คนที่เขาไม่รักคุณเขาก็ไม่เห็นว่ามันมีความหมายอะไรเพราะเขาหมดรักคุณไปแล้วและข้อที่5ครับก็คือความสงสารครับคนที่หมดรักแล้วเนี่ยแต่สงสารเนี่ยลึกๆในใจเนี่ยเขาอยากบอกเลิกแต่บางทีเขาก็ไม่กล้าพอเพราะเขาอาจจะกลัวว่าคุณอาจจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเขาเขากลัวว่าคุณจะดูแลตัวเองไม่ได้หรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผล108แต่สุดท้ายแล้วเขาสงสารคุณเขาก็เลยไม่กล้าที่จะบอกเลิกคุณแต่ในบางกรณีมันก็มีนะครับที่บางทีเนี่ยที่เขาไม่อยากบอกเลิกคุณ สงสารคุณก็ส่วนหนึ่งอะแต่ลึกๆแล้วเขารู้ตัวว่าถ้าหากเขาบอกเลิกคุณเขาจะดูเป็นคนไม่ดีเขาดูเป็นคนใจร้ายใจดำที่เขาทิ้งคุณไปเขาเลยคบกับคุณเพราะเขากลัวที่จะเสียหน้าเพราะสุดท้ายแล้วบางทีเขาก็แคร์ตัวเองมากกว่าที่เขาจะสงสารคุณอยู่ดีถ้าหากว่าคุณเจอคนที่เขาไม่รักคุณแล้วแต่เขายังอยู่กับคุณต่อด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่และมันอาจจะไม่ใช่5ข้อนี้แหละแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ผมอยากแนะนำว่าคุณเอาเวลาไปหาคนที่เขาพร้อมที่จะรักคุณดีกว่าเพราะเวลาที่คุณเสียไปให้เขาอีก1ปีอีก2ปีเนี่ยมันยิ่งทำให้คุณรู้สึกเสียดายเวลาที่คุณคบกับเขาต่อและแน่นอนว่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นกับการที่เราอยู่กับคนที่เขาไม่รักเราผมเคยได้ยินคำคำหนึ่งครับที่เขาบอกว่าระหว่างคนที่รักเรากับคนที่เรารักเขาเราควรเลือกอะไรดีบางคนก็บอกเลือกคนที่รักเราสิบางคนก็บอกเลือกคนที่เรารักเขาสิแต่คุณเชื่อไหมว่าจริงๆแล้วเราสามารถเลือกได้ทั้งสองแบบนะเราสามารถเลือกคนที่เขารักเราและเราก็รักเขาไปพร้อมๆกันด้วยได้แต่แค่เราต้องหาคนคนนั้นให้เจอจริงๆแล้วมันมีอยู่รอบตัวคุณแหละคุณแค่ยังติดอยู่คนคนนี้คุณเลยมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นครับอย่าไปเสียดายครับกับคนที่เขาเนี่ยรักตัวเองมากกว่ารักคุณเพราะ5ข้อที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยสุดท้ายแล้วผลประโยชน์มันก็อยู่ที่ตัวเขาไม่ใช่ตัวคุณเลยขอให้คนที่ฟังคลิปนี้อยู่ครับเจอความรักที่คุณสมหวังนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ ผม Chong Charis ครับ